ทุกคนพร้อมหรือยัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ว้าว นี่เหรอครับทุกคนแปลงร่าง ตลอดที่เล่นคิตสึเนะมาผมยังไม่เคยแปลงร่างเลยนะครับ เพราะว่า mastery ไม่พอตะลุยโลก Blox Fruits เอาละแล้วในวันนี้ผมจะมาตีเหล่าโจรสลัดให้ครบ หนึ่งร้อย ตัว ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วไว้ก่อนอื่นมีกล่องด้วยไหนคือขอดูหน่อยเก็บกล่องไว้เก็บของได้มา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลย ตอนนี้ใช้ผลมังกรอยู่เดี๋ยวขอเปลี่ยนผลก่อนละกัน ในคลิปนี้อยากลองเปลี่ยนเป็นผลอื่นนะ ที่จะใช้ในการฟาร์ม เอาผลอะไรดี เอาเป็นคิตสึเนะละกัน อ่ะเดี๋ยวใช้งานเลย กลับมาที่คิตสึเนะนะครับ ตอนนี้ mastery ของเราอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง mastery ยังไม่เต็มเลย เดี๋ยวจะแบบใช้โอกาสนี้ในการเก็บ mastery ผลคิตสึเนะไปด้วย ขอมารับ quest ก่อนนะ กด E ไม่ได้หรอ quest ต่อไปขอรับเป็น piston ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า พอดี เราจะได้ ห้าสิบห้า ล้าน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เบรีนะครับ ไปละทุกคน หนึ่ง quest เราจะตีประมาณ แปด ตัวนะครับ ตี สิบ quest ก็ประมาณ แปดสิบ ตัวแล้ว วันนี้เราตีทะลุ หนึ่งร้อย ตัวอย่างแน่นอน อย่าลืมเปิดฮาคีนะ เปิดฮาคีก่อนนี่ไงเคลือบฮาคีดำ ขอลองตัวแรกหน่อยดีว่าตึงหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ อันนี้เราใช้หมัดนี่ เราต้องใช้ผลคิตสึเนะนี่ ขอตีธรรมดาก่อน ตีธรรมดา แล้วทำการเปิด skill โอ้ยรู้สึกว่าเหมือนผลคิตสึเนะจะแรงมากเลยนะนี่ แล้วแบบตอนนี้ผลคิตสึเนะเราแบบเดินแบบ ไวมาก โอ้ไม่ได้เล่นนานนะครับ ผลคิตสึเนะก็ยังโหดอยู่ นี่ขนาดไม่ได้เล่นนานผลคิตสึเนะยังโหดอยู่ อยากตีทีหลายๆตัวแต่ว่า monster เขาอยู่ไกลกันจังเลย เราจะสามารถลากเขามาได้ไหม แล้วก็ผล อ่า skill C ไม่สามารถทำร้ายได้นะครับ ในแบบแค่แบบช็อตเดียว skill X แต่สามารถได้แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องตีธรรมดาไปก่อน เอาละ เจอคาโตะหน่อยได้ไหมล่ะ เหล่าโจรทั้งหลาย นี่ ไม่สามารถสู้คาโตะได้หรอก ตอนนี้เหลืออีกแค่สามตัวเท่านั้น เลเวลเราก็จะเสร็จแล้ว quest นี้ อัพแน่นอนเลเวล รู้สึกว่าเหล่าทหารจะอยู่ห่างกันเยอะมากนะครับ ระหว่างที่เราตีธรรมดาผลคิตสึเนะเขาก็จะมีแบบติดพิษเห็นไหมทุกคน ติดพิษสีฟ้า ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ รู้สึกว่าตีธรรมดา น่าจะไวกว่าการใช้เลเวลไม่ใช่สิรู้สึกว่าการตีธรรมดา จะไวกว่าการใช้ skill <laughs> สำหรับผลคิตสึเนะเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนเห็นกล่องระหว่างที่ฟาร์มก็จะเก็บกล่องไปด้วยมันจะทำให้เราได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ากล่องมันจะ spawn เรื่อยๆนี่ไง quest เสร็จแล้ว อ๋อ skill F เป็นการพุ่งไปด้านหน้าไม่ได้เล่นนานมากครับทุกคนตอนนี้เราตีไปทั้งหมดแปดตัวแล้วทุกๆครั้งอ่ะสิบ quest เราก็ได้แปดสิบตัวแล้วนะครับบอกเลยว่าสู้กับเหล่าโจรสลัดทั้งหลาย หนึ่งร้อยตัวคือแบบชิลแน่นอนในวันนี้ บ้า นี่ไงล่ะไหน หุย คือเหล่าโจรสลัดของพวกนี้เขาจะใช้ปืนนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเขาใช้ปืนแบบไหน ไหนลองยิงปืนหน่อยสิ เขาเป็นแบบเศรษฐีปืนพันล้านอ่ะทุกคน เขาจะมีจังหวะที่เขายิงเราด้วยนะครับถ้าเราอยู่ไกลๆ เห็นปะทุกคนเขาติดพิษนะตอนนี้เขากำลังติดพิษอยู่ <laughs> เฮ้ยเห็นปะทุกคนโอ้ โอ้ เสียค่าหัวไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย โอ้ my god อย่างนี้ยอมแพ้ไม่ได้แล้ว เราต้องเปิดฮาคิสังเกตด้วยหรือเปล่าทุกคนใช่ไหมนี่จริงๆเราเราต้องเปิดฮาคิสังเกตนะครับแต่ว่ากลัวทุกคนจะแบบดูแบบไม่เต็มระบบอะดิ เนี่ยจริงๆต้องเปิดฮาคิสังเกตนะครับเขาจะได้ตีเราแบบไม่ไม่โดนนะครับเราจะได้หลบได้ประมาณแปดทีเห็นป่ะทุกคนหนึ่ง สองอะไรประมาณนี้ แต่ว่ากลัวทุกคนแบบว่ามองไม่เห็น ไม่เป็นไรผมไหวบ้า ปิ้ว skill X ไป โอ้โหเหล่าโจรสลัดไม่มีใครไหวกับเราหรอกมา นี่เหล่าทหารบ้าพลังทั้งหลาย ตอนนี้มาสอง quest แล้ว ขอรับ quest หน่อยครับจัด quest มาแบบตึงๆหน่อยครับพี่ จัดไปน้องรัก ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ไหนเอ่ย ระหว่างนี้ที่ผมกลับมาทำ อี พี ของ Blox Fruits จะได้ฟาร์มเวลไปในตัวนะครับแล้วก็เวลาเวลสูงๆจะได้ไปทำแบบเผ่าไปทำอะไรกับคนดูด้วย มา ระหว่างนี้ก็ขอเก็บเลเวลไปแบบพลางๆละกันทุกๆหนึ่งร้อยตัวบับเข้าให้ โอ้โห skill F มันคือ นี่ครับทุกคนมันสามารถใช้กรงเล็บขวานได้ด้วยนะ ขวานศัตรู นี่ skill C ก็จะระเบิดทีหลังปับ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 โอ้โห โคตรเท่ skill X ก็เหมือนกันเป็นการปล่อยแบบ ลูกอะไรออกไปสักอย่างแต่ว่าจะติด stun นะครับแต่ว่า skill C คือการทำ damage วงกว้าง พัม ข่มขวัญคู่ต่อสู้ เรียบร้อยหรือเปล่า ขอขวัญไปทีนึง อุ้ยเกือบตาย เกือบตาย โดนปืนใหญ่ทุกคน โดนปืนใหญ่เกือบตาย เมื่อกี้มีใครเห็นหรือเปล่า โอ้ my god โดนปืนใหญ่ทีเกือบตาย ซีรีส์หนึ่งร้อยตัว ไปแล้ว ตอนนี้เรารับกี่ quest แล้วทุกคนสาม quest แล้วใช่ไหม จำไม่ได้แล้วนะครับ ฟาร์มกับคนดูมาแบบสักพักนึงแล้ว จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองแบบฟาร์มมาเท่าไหร่แล้ว โอ้อยู่ตรงนี้ก็มีนี่ มา ฟิว เรียบร้อยหนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนนี่ไงขอให้จบ quest หน่อย ขอให้จบ quest หน่อยครับปล่อย skill Z เพื่อที่แบบให้เขาแบบโดน เอฟเฟกต์เราแล้วก็ปล่อย skill X นะครับ ยังไงก็แบบ combo นี้แบบมีโอกาสตายสูงมากเลย ขอรับ quest หน่อยครับ อ๋อนี่ไงตัวหนึ่งเจอแล้วเจอแล้วหลบมาตั้งนานหามาตั้งนานมาหลบอยู่ตรงนี้หรอ ขอเจอหน่อยได้ไหมขอเจอหน่อย โอเคเรียบร้อยครับ level up ตอนนี้มีตังค์หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้ว กลับมารับ quest ต่อ เสร็จไปแล้วหนึ่ง quest มา quest ต่อไปเลเวลตอนนี้เริ่มอัพยากแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องการถึงสี่สิบสองล้านต่อหนึ่งเลเวล ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องอัพอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัพผลเหมือนเดิมวินี่ไงสี่ตัวเดี๋ยวจัดการทีเดียวให้ครบเลยสี่ตัว พร้อมที่จะไปพร้อมกันแล้วหรือเปล่าสี่ตัวนี้ <laughs> อุ้ยแต่ว่าเขาแบบ combo skill รัวๆใส่เราได้เลยนะนี่ไงล่ะจัดการทีเดียว สองหมื่น กว่า damage สามหมื่น กว่า damage ละ โอ้โหแต่เราไม่รอดเหมือนเดิมนะครับเราตาย ตอนนี้ผมตายให้เหล่าโจรสลัดทั้งหลายนี้ไปหลายรอบแล้ว สงสัยผมต้องเปิดฮาคีแล้วแหละ ผมไม่สามารถเล่นแบบ โจ่งแจ้งได้แล้ว ผมจะต้องเปิดฮาคีเพื่อหลบ skill เขา นี่เราต้องจัดการแบบนี้นะครับเราถึงจะเอาชนะพวกเขาได้ ถ้าเราแบบโจมตีธรรมดาน่ะชนะเขายากมากๆเลย นี่ไงล่ะเรียบร้อย แต่ตังค์ได้น้อยมากนะครับเราได้ตังค์ทีละสามหมื่นเอง Mastery ผลคิตสึเนะตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับทุกคน แค่อีกตัวเดียวก็ปลดล็อก skill V ได้แล้วมาดูว่า skill V จะเป็นยังไง นี่ทุกคนเรียบร้อยสามารถปลดล็อก skill V ได้แล้วนะครับทุกคนพร้อมหรือยัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ว้าว นี่เหรอครับทุกคนแปลงร่างตลอดที่เล่นคิตสึเนะมาผมยังไม่เคยแปลงร่างเลยนะครับเพราะว่า mastery ไม่พอ อู้แล้วถ้าเกิดเราแปลงร่างนี้แบบ skill เปลี่ยนไหมทุกคนไหนลอง skill F สิ โอ้โหพุ่งเข้าไป skill C ล่ะ ว้า อ๋อกระโดดมาอย่างนี้ได้ด้วยทุกคนแล้วก็ skill X อ่า อาจจะคล้ายๆเดิมนะครับทุกคนแต่มันก็จะเปลี่ยนไหนลองแบบลองแบบตีธรรมดาสิ อ่าอาจจะแบบมันก็ดูเหมือนคล้ายๆเดิมนั่นแหละทุกคน <laughs> แล้วถ้ากดกดเอ่อ J ล่ะฮะฮากิสังเกตล่ะ โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ไม่รู้ว่าแปลงร่างได้นานหรือเปล่านะครับ โอ้ โอ้ยแปลงร่าง แปลงร่างเป็นจิ้งจอก ห้าหางเพื่อสู้กับโจรสลัดทั้งหลาย หนึ่งร้อยตัว นี่ไหนมาแล้ว โอ้ทุกคน skill X ในการ จัดการมันเท่กว่าเดิมเยอะมากเลยครับ oh my god มันโคตรเท่ oh my god มันเท่จริงทุกคนแล้วมันกระโดดสูงมากกระโดดสูงกว่าเดิมเยอะ อันนี้แบบเรื่องจริงทุกคนกระโดดสูงกว่าเดิมเยอะมาตอนนี้เราเหลือแค่เก้าเลเวลนะครับเราก็จะสามารถ จัดการ quest ต่อไปได้แล้ว quest นี้ผมจะมาจัดการ นี่แหละเหล่าโจรสลัดทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว อุ้ยตัวอะไร spawn ไม่แน่ใจนะครับเหมือนว่าจะมีอะไร spawn สักอย่างหนึ่ง oh my god oh my god มันเท่นะนี่พี่ชาย อือหือ โอ้ยแต่ว่าปล่อย skill lag นิดนึงเมื่อกี้ อ่า ยังมีสิ่งนี้เหลืออยู่เยอะเลย ยังมี <laughs> ยังมีเหล่าโจรเหลืออยู่เยอะเลย ยังมีเหล่าโจรเหลืออยู่เยอะเลย ไหนเอ่ยหลบอยู่ไหนหลบอยู่ไหนก็ไม่รอดหรอกเพราะว่า ฉันมีฮาคีสังเกต จะไปหากันไปหลบอยู่ไหนก็ไม่สามารถ หลุดจากสายตาของผมได้ไม่ พวกนายต้องตาย พวกนายไม่สามารถหลบจากฉันได้หรอกฉันมีฮาคีสังเกตรู้หรือเปล่า เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกนายแอบอยู่ ไป นี่ไงล่ะ โดนไปดิ โดนฉันไป รู้จักฮาคิสังเกตของฉันหรือเปล่า ไหนอยู่ไหนอีก อุ้ย quest เสร็จแล้ว ไปก่อนละกันทุกคน ตอนนี้มาที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้ว เย้ อีกแค่เก้าเลเวลเท่านั้นเอง อุ้ย โอ้ย โดนดักตี โดนดักทำร้าย โดนดักทำร้ายอย่างนั้นหรอ โดนดักทำร้ายอย่างนั้นหรอ ไหนมาดูซิ ฝากบอกเพื่อนนายละกันว่า อย่ามาแอบทำร้ายอย่างนี้ เข้าใจหรือเปล่า ห้ามแอบทำร้ายฉันแบบนี้ <laughs> รู้หรือเปล่าว่าคิตสึเนะ ท่าห่างของฉันนั้นมันตึง จัดไป โอ้โห ติดบั๊ก เอ้าซวยละ ทุกคนติดบั๊กซวยละ เอ้าซวยละ ทุกคนติดบั๊ก ซวยละ คนดู โอเค ออกได้ละ <laughs> ไปแอบอยู่ด้านล่างอย่างนั้นหรอ ตายไปเถอะ รู้หรือเปล่าว่า damage มันสามารถเข้าไปด้านในได้ รู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า damage มันเข้าไปด้านในได้ <laughs> เอา เอา โอเค นึกว่าติด <laughs> นึกว่าติด bug อีกรอบนึง ตอนนี้ต้องใช้ฮาคิสังเกตเยอะหน่อยนะครับทุกคน เราต้องดูก่อนว่าเขาพากันไปอยู่จุดไหนบ้าง เราจะได้แบบจัดการภายในครั้งเดียว ไปเลย skill C ฟอกไฟ ไม่ ไฟหมาจิ้งจอก <laughs> ตายไปซะ พวกเจ้าทั้งหลาย ไม่ ว้าว โดน skill X ไปหน่อยละกัน skill C โอ้ ตายไปซะ <laughs> ตายไปซะ ไอ้น้อง อุ้ยตอนนี้ quest เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้มาที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้ว ทำไมมันเสร็จไวจังเลย คิดว่าเข้าไปที่กำแพงบ้านแล้วจะช่วยให้นายรอดอย่างนั้นหรอ คิดผิดแล้ว โดนไปหน่อยละกัน skill Z นี่ไงล่ะ อืม เรียบร้อย ตาย อุ้ยฟาร์มมาไม่นานแป๊บเดียวก็มืดแล้ว อีกแค่เจ็ดเลเวลเท่านั้น ไม่นานเราก็จะสำเร็จ เอ้ย เดี๋ยวนะ เขายังรอดอยู่ทุกคน เป็นไปได้ไง เขายังรอดอยู่เป็นไปได้ไง โดนทุบบนอากาศอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย <laughs> จับทุบบนอากาศ นี่ไงล่ะ หูยังรอดอยู่อย่างนั้นหรอ บ๊ายบายละกันลาก่อน มาอีกสองตัวสุดท้าย quest นี้เราก็จะสำเร็จแล้วทุกคน ไปทุบบนอากาศ อุ้ย แป๊บหนึ่งทุกคน bug bug ทุกคน bug bug ออกไม่ได้ โอเค เกือบตายเมื่อกี้เกือบตาย <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหม เขาอยู่บนบ้านทุกคนเห็นปะ นี่เห็นไหม เขาอยู่บนบ้านเห็นเห็นแต่มือ <laughs> โดน skill C ไปหน่อยละกัน โอ้ยังรอดอยู่หนึ่งคนนะครับ เรียบร้อย ไปสองละ ขออนุญาตลาก่อน พี่ชายทั้งหลาย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว อีกไม่นานคาโตะก็จะถึงเลเวล หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ สักที โหหลังจากที่เราจัดการมาประมาณ หนึ่งร้อย กว่าตัวแล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบ ท้าทายที่สุด อุ๊ย โดนเม็ดเดียว โดนเม็ดเดียวทุกคน โดนเม็ดเดียวไอ้บ้า ถามจริง โดนเม็ดเดียวแตก ตายเลยเม็ดเดียว โอ้ my god อุ้ยตรงนี้เป็นกล่องทองด้วยนี่ โอ้โห สี่พันเลยอะกล่องทองอะตรงนี้ซ่อนกล่องทอง ขอบคุณที่พาให้ฉันมาเจอกล่องทองนะ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราถึงที่เลเวล หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมที่จะรับ quest ใหม่ได้แล้วทุกคน ย่า แปลงร่างสักที ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เรียบร้อย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมที่จะรับ quest ใหม่ได้แล้ว แล้วนี่ไข่มันมา อะไรวะเนี่ย แปลงร่าง <laughs> พร้อมรับ quest ใหม่ทุกคน อุ้ย สุดยอดมากนะครับสำหรับ คลิปนี้เราจัดการไปทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่าตัว เพราะว่าหนึ่ง quest หนึ่งเลเวลเราจัดการไป แปด ตัวนะครับ quest ต่อไปของเรานั้นจะต้องมาเจอบอสที่อยู่เกาะนี้นู่นแหละ ทุกคนเขาอยู่นู่นแหละไกลๆนะครับ เอาล่ะทุกคนสนุกไหมครับสำหรับคลิป Blox Fruits ถ้าเกิดอยากให้ทำ Blox Fruits อีกคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนจะได้ฟาร์มไปด้วยในตัวจะได้ถึงเลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบ สักทีนะครับทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาตะลุยโลก Blox Fruits ต่อ ให้อย่างแน่นอนอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะๆด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ ติดตามไปด้วยนะ คลิปหน้ามาแน่นอน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย